กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะฮะก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การสรุปผลและ spoil เนื้อเรื่องนะครับของ SmackDown วันที่ 10 ตุลาคมปี 2025 วันนี้นะครับเรื่องราวที่น่าสนใจใน SmackDown ก็จะมีการ Open Challenge United States Champion นะครับเซมิเซนจะเจอกับคู่ต่อสู้ปริศนา เรื่องราวของ My Family Tree ของ Solo Sikoa นะครับแล้วก็แมตช์ Last Man Standing ของ Damian Priest กับ Aleister Black จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยครับ วันนี้ครับเปิดรายการมาด้วยโคดี้โรดโคดี้โรดบอกว่าเพิร์ททุกคนอยากคุยเรื่องอะไรดีล่ะ เรามาคุยเรื่องเซธโรลินกันดีไหมเซธโรลินกับทัศนคติแย่ๆของเขาต่อแมตช์ของเรา ที่เขาบอกว่ามันเกี่ยวข้องกับอนาคตของวงการนี้ แล้วผมก็เคยแซวเขาเรื่องที่พูดถึงแมตช์ของเราที่ Crown Jewel แต่หลังจากที่ได้ยินคุณเฮแมนพูดถึงการเดิมพันของแมตช์นี้ ผมก็เริ่มคิดว่าบางทีเซธโรลินอาจจะพูดถูกก็ได้ ผมเริ่มตระหนักแล้วว่าบทบาทของเซธโรลินตอนนี้มันคล้ายกับใน WrestleMania ที่ผมจบเรื่องราวได้สำเร็จ แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นว่าไม่ใช่โรมัน แต่เป็นเซธเอง เซธกำลังกลายเป็นคนแบบเดียวกันกับที่เขาเคยเสียสละตัวเองเพื่อล้มมัน Crown Jewel อาจจะเป็นจุดอ่อนของเซธโรลิน และบางทีผมอาจจะเป็นจุดอ่อนของเขาก็ได้ ภาระในการทำลายวิสัยทัศน์ทั้งหมดนี้ตกอยู่บนบ่าของผม โชคดีของผมแล้วมั้ง แต่ผมก็โทษเซธไม่ได้ที่เขาตกอยู่ในกับดักนี้ เพราะเวลาที่คุณรัก WWE จริงๆ เหมือนที่เซธโรลินรัก คุณก็จะทำทุกอย่างเพื่อปกป้องมันเพื่อรักษามันไว้ให้ศักดิ์สิทธิ์ แม้กระทั่งยอมบิดเบือนความจริงของตัวเอง แต่เมื่อคุณเริ่มคิดว่าคุณคือคนเดียวที่ต้องแบกทุกอย่างไว้บนบ่า นั่นแหละคือจุดตกต่ำ นั่นคือการแสวงหาการควบคุม การแสวงหาอำนาจ และทำให้คุณหลุดจากเจตนาแรกของตัวเอง เซธผมรู้ว่านายไม่ชอบฉายา quarterback ของผม แต่พูดตรงๆเลย มันก็แค่ฉายา และมันเป็นฉายาที่ใช้ร่วมกัน และถึงผมจะอยากกลายเป็นผู้นำแค่ไหน ถึงผมอยากจะพาทีมนี้ไปข้างหน้า แต่ทีม WWE ในตอนนี้ มันคือทีมที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่เคยมีมา และถ้าในคืนไหนผมทำหน้าที่ได้ไม่ดีพอ ก็ยังมีคนอื่นพร้อมที่จะก้าวขึ้นมา และทำหน้าที่นั้นแทนได้ และผมจะพูดชื่อของพวกเขาไม่ใช่เพื่อเรียกเสียงเชียร์ แต่เพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้น ผมพูดถึงนักมวยปล้ำอย่างแรนดี้ออร์ตัน แน่นอนผมพูดถึงนักมวยปล้ำอย่างโรมันเรน ผมพูดถึงนักมวยปล้ำอย่างเรียริปลีย์ เจอูโซ และจริงๆแล้วผมค่อนข้างมั่นใจด้วยซ้ำว่าผมกำลังพูดถึงเซียมพัง แต่เซธโรลิน ผมอาจจะเป็นคนที่พูดถึงนายเหมือนกัน ตำแหน่งที่นายอิจฉาอยู่นี่ มันอาจจะเป็นตำแหน่งที่นายเติมเต็มก็ได้ แต่ผมไม่ได้มาเพื่อพูดถึงเหตุผลกับเซธโรลิน เพราะเอาเข้าจริง ต่อให้ผมพยายามพูดเหตุผลกับเซธโรลิน ผมก็สงสัยว่าเขาจะฟังผมไหม แต่ผมจะพูดแบบนี้ก็แล้วกัน ผมจะยอมรับก็ได้ว่าโลกทั้งใบมันหมุนรอบเซธโรลิน และในโลกใบนั้นเซธนายคิดว่าฉันคือใคร เพราะฉันคงไม่ใช่แค่นักมวยปล้ำคนหนึ่ง ฉันจะต้องเป็นนักมวยปล้ำคนนั้น คนที่นายจะใส่ชุดของฉันไปงานศพ คนที่นายจะฝากรองเท้าบูทไว้พร้อมกับฉัน และเป็นคนที่ไม่ว่าจะคืนไหน ยุคไหน หรือสถานการณ์ไหน ฉันจะเป็นคนคนนั้นเสมอ คนคนนั้นที่นายไม่มีวันเอาชนะได้ ตัดภาพมาที่สเตฟานีวาแคร์กับทิฟฟานี่สแต็กตันนะครับสเตฟานีวาแคร์บอกว่า วันนี้ฉันจะระวังหลังให้เธอ และฉันแน่ใจว่าเธอก็จะระวังหลังให้ฉันเหมือนกัน ส่วนใน Crown Jewel ฉันจะพูดคำเดิม คนที่เก่งที่สุดจะเป็นผู้ชนะ ตัดภาพมาที่โคดี้โรดกับเจคอบฟาทูนะครับ เจคอบฟาทูบอกว่า ตอนนี้หมาป่าเดียวดายกลับมาแล้ว หลังจากที่จบเรื่องใน Crown Jewel นายควรจะรู้ว่าฉันจะมาหานาย โคดี้โรดบอกว่าก็ดี หลังจากนั้นดรูว์แมคอินไทร์เข้ามาเล่นงานเจคอบฟาทูนะครับ ตัดภาพมาคู่แรกครับ Open Challenge United States Champion เซมิเซนเจอกับชินสเกะนากามุระ ตัวแมตช์ออกมาโอเคเลยนะครับ คือเราว่าจังหวะทั้งสองคนเนี่ยมันเป็นอะไรที่น่าสนใจมาก มีการพลิกไปพลิกมาตลอดนะครับ แถมจังหวะลุ้นในช่วงท้ายเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีมากๆ ต้องบอกว่านากามุระได้ใส่เต็มในแมตช์นี้จริงๆ ทำให้เจ้าตัวเนี่ยดูดีขึ้นมากนะครับ แล้วก็ส่งผลให้แมตช์นี้เนี่ยเป็นการต่อสู้ที่ดีดูเดือดและรุนแรง ถือว่าทำออกมาได้สนุกนะครับ ตอนจบ My Family Tree ออกมารุมกระทืบทั้งเซมิเซนและนากามุระ ตัดภาพมาที่ดรูว์แมคอินไทร์เข้ามาหานิกอัลดิดนะครับ นิกอัลดิดบอกว่าก่อนที่นายจะพูดอะไรดรู ตอนที่นายไปกระทืบเจคอบฟาทู ฉันกำลังจะไปบอกนายว่าสัปดาห์หน้านายจะต้องเจอกับเจคอบตัวต่อตัว ดรูว์แมคอินไทร์บอกว่าสำหรับไอ้พวกที่ไม่ให้ความเคารพคนอื่นได้เลย เจคอบฟาทูเข้ามาเล่นงานดรูว์แมคอินไทร์คืนนะครับ ตัดภาพมาคู่ 2 ครับสเตฟานีวาแคร์ทิฟฟานีสแต็กตันเจอกับจูเลียแล้วก็เคียนาเจม ตัวแมตช์ออกมาโอเคนะครับ คือตัวแมตช์เนี่ยมันอาจจะสั้นไปสักหน่อย แต่ก็มีอะไรให้ดูอยู่ตลอด การเข้าออกของทั้ง 2 ฝ่ายเนี่ยทำได้ดีนะครับ ช่วงหน้าตื่นเต้นก็ถือว่าทำได้ไม่แย่ ถือว่าเป็นการโชว์ฟอร์มของฝั่งดีนะก่อนที่จะไปเจอกันแบบเท่ๆในศึกใหญ่ ตอนจบทิฟฟานี่สแต็กตันใส่ Pretty Moonsault กดนับ 3 เอาชนะไปได้นะครับ ตัดภาพมาที่โซลูกะซาริยากับชาร์ลอตแฟร์แล้วก็เล็กซาบีนะครับ ชาร์ลอตบอกว่า ฉันเห็นแมตช์เธอเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ก็ถือว่าทำได้ดีอยู่ แต่พวกเราเนี่ยจะไม่แชร์สปอตไลท์กับใครทั้งนั้น พวกเธอต้องเข้าใจก่อนนะว่าการเอาชนะในแมตช์กับการเป็นผู้โดดเด่นเนี่ยมันแตกต่างกัน และฉันคิดว่าพวกเธอเนี่ยยังไม่พร้อม ซาริยาบอกว่าพวกเราขอบคุณสำหรับคำแนะนำนะ แต่ถ้าพวกเธอคิดว่าพวกเรายังไม่พร้อม ก็พิสูจน์ให้ดูหน่อยสิ นอกจากว่าพวกเธอจะกลัว การที่พวกเราจะได้โอกาส มันจะทำให้พวกเรารู้ว่าเราทำได้ดีแค่ไหน อเล็กซาบีบอกว่าเอางั้นก็ได้ แต่จำไว้นะ ความฝันของพวกเธอเนี่ยจะไม่เป็นจริง ฉันเตือนเอาไว้เลย ตัดภาพมาคู่ 3 ครับ ชิงแชมป์ WWE Tag Team Champion Street Profits เจอกับ Wyatt Sicks ตัวแมตช์โอเคนะครับ มันมีความเป็นทีมมากพอสมควรทุกคน การเข้าออกมันมีอยู่ตลอด ซึ่งถือว่าดีเลยนะครับ พวกท่าใหญ่ๆ จังหวะว้าวๆเนี่ยทำได้อย่างน่าสนใจ ทางของ Wyatt เองก็มีความเป็นทีมมากขึ้นนะครับ มีความงงน้อยลงนิดหน่อยนะครับ ก็เลยทำให้ตัวแมตช์เนี่ยมีความ smooth มากขึ้น แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ย Wyatt Sicks ก็ยังใช้แนวพวกเยอะเข้าว่าอยู่ ตอนจบ Wyatt Sicks ใส่ double team เอาชนะไปได้นะครับ หลังจบแมตช์ My Family Tree ขึ้นมาเผชิญหน้า Wyatt Sicks ตัดภาพมาที่ The Miz พูดถึงคาเมโลเฮนะครับ The Miz บอกว่าฉันเห็นความสามารถของเขา เห็นอนาคตของเขา ฉันเสียเวลามาดูแลเขา ฉันอยากเป็นที่ปรึกษาให้เขา อย่างที่ฉันไม่เคยมีใน WWE ฉันเลยอยากพาเขาไปให้ไกลกว่านี้ แต่เขากลับบอกว่าเขาหมดธุระกับฉันแล้ว รู้ไหมว่าฉันคือใคร ฉันคือแชมป์แกรนด์สแลม2สมัย อนาคต Hall of Fame ฉันคือสิ่งที่สุดยอดในที่นี้ และเขาทำมันพัง บางครั้งพวกขี้แพ้มักจะไม่เข้าใจระดับของฉัน พวกขี้แพ้มักจะเลือกได้แค่ 2 อย่าง ทำตามฉัน หรืออยู่ให้ฉันเหยียบย่ำ และเมโล นายพลาดแล้ว ตัดภาพมาคู่ 4 นะครับ Last Man Standing เดเมียน พรีสต์เจอกับอเลสเตอร์แบ็กตัวแมตช์ออกมาค่อนข้างดี คือมันมีช็อตที่อัดกันหนักอย่างน่าสนใจ ต้องยอมรับว่าแม้เส้นทางเดินเนื้อเรื่องมันจะน่าเบื่อนะครับ แต่พอมาถึงในแมตช์นี้เนี่ยมันก็ทำได้ดีจริงๆ การใช้ของต่างๆเนี่ยมีความ create นะครับ ซึ่งนำไปสู่แมตช์ที่ดุเดือด อาวุธเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เยอะมากนักนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าเพียงพอสำหรับแมตช์นี้ ถึงแม้ตอนจบมันจะดูแปลกๆไปสักหน่อย ตอนจบนะครับเซรีนาเวกาเนี่ยเข้ามาร้องขอชีวิตกับเดเมียนพรีสต์แบ็กพ่นไฟใส่หน้าเดเมียนพรีสต์แล้วก็แบ็กแมสนับ 10 เอาชนะไปได้นะครับ สรุปเหตุการณ์กันหน่อยครับทุกคนเหตุการณ์แรกดูมิไทยเจคอบฟาทูจะเจอกันในสัปดาห์หน้า เหตุการณ์ที่ 2 My Family T หาเรื่องคนไปทั่วนะครับ เหตุการณ์ที่3 Charlotte Flair Alexa Bliss รับคำท้าชิงแชมป์จากโซลูกะซาริยา แล้วก็เหตุการณ์ที่ 4 ครับเซรีนาเวกาเข้ามาช่วยอเลสเตอร์แบล็ก สรุปแมตช์กันหน่อยครับทุกคนคู่แรกครับ United States Champion Open Challenge เซมิเซนเจอกับชินสเกะนากามุระคู่นี้เนี่ยไม่มีการตัดสินนะครับคู่ที่2สเตฟานีวาแคร์ทิฟฟานีสแต็กตันเจอกับจูเลียกับเคียนาเจมส์สเตฟานีวาแคร์กับทิฟฟานีสแต็กตันสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่ 3 ชิงแชมป์ WWE Tag Team Champion นะครับ Street Profits เจอกับ Wyatt Sicks Wyatt Sicks สามารถเอาชนะไปได้ และคู่ที่ 4 ครับ Last Man Standing Damian Priest เจอกับ Aleister Black Aleister Black เนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ ในด้านของตัวแมตช์สัปดาห์นี้นะครับถือว่าทำออกมาได้ไม่แย่เลยทุกคน คือมันไม่มีอะไรที่เราดูแล้วเรารู้สึกขัดตา หรือว่ามันทำให้เรารู้สึกแบบเฮ้ยมีแมตช์แบบนี้ขึ้นมาทำไมวะอะไรแบบเนี้ยช่วงนี้การเปิดรายการด้วยเซมิเซนอ่ะมันทำให้รายการดูดีขึ้นมากๆนะครับการเปิดด้วยมวยปล้ำสนุกๆอ่ะมันทำให้รายการทั้งรายการมีความน่าตื่นเต้นมากขึ้นนะครับและด้วยการที่มันเป็นการไปปล้ำที่ต่างประเทศด้วยแหละ มันก็เลยต้องเน้นคุณภาพกันสักหน่อยนะครับ ส่วนในด้านของเนื้อเรื่องครับดูไม่ไทยที่จะไปเจอกับเจคอบฟาทูก็ต้องบอกว่าดูไม่ไทยเนี่ยรับหน้าที่ผลักดันคนอื่นๆอีกแล้วนะครับในตอนนี้หลังจากที่ช่วงหนึ่งเนี่ยเจ้าตัวได้มีเนื้อเรื่องที่โดดเด่นทั้งกับโคดี้โรดซีเอ็มพังถึงแม้เราจะมองว่าเนื้อเรื่องของ2คนนี้เนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาแบบลวกๆไปสักหน่อยแต่ด้วยฝีมือของทั้ง2คนเนี่ยเรามองว่าตัวแมตช์น่าจะออกมาดีใช้ได้เลยแหละทีนี้เราก็ต้องมารอดูกันครับว่าเนื้อเรื่องของทั้งสองคนเนี่ยมันจะไปยาวหรือว่ามันจะจบลงอยู่แค่นี้นะครับคือโดยปกติแล้วเนี่ยดูไม่ไทยมักจะใช้เนื้อเรื่องที่มีความยาวมากพอสมควรนะครับคือถ้าไม่ได้ถูกเอามาเป็นตัวคั่นเวลาแบบโคดี้ล่าสุดนะเนื้อเรื่องของเจ้าตัวเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 1-2 เดือนนั่นแหละซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้ามันเป็นเนื้อเรื่องยาวกับเจคอบฟาทูเรามองว่ามันน่าจะเป็นความคิดที่ดีนะครับเพราะยังไงก็ตามตอนนี้ใน SmackDown มันไม่ได้มีเนื้อเรื่องที่จริงจังแบบยาวๆสักเท่าไหร่เจอคนนั้นทีเจอคนนี้ทีนิดๆหน่อยๆแล้วก็แยกย้ายกันไป นะครับ ตอนนี้ก็จะมี My Family Tree ของ Solo Sikoa นะครับที่กำลังสร้างเรื่องราวใหม่ ดังนั้นถ้า Drew McIntyre มาเป็นเนื้อเรื่องหลักอีกเรื่องหนึ่งเราก็มองว่ามันก็น่าสนใจอยู่นะครับ ส่วนในด้านของโซโลกับแก๊งของเขาครับที่ทาหน้าทาตาขึ้นมาไล่กระทืบคน อันนี้เนี่ยเผื่อบางคนจะไม่รู้นะครับไอ้แก๊ง New Japan เนี่ยมันทาหน้ามาตั้งแต่ที่ญี่ปุ่นแหละนะครับก็เลยเอามาใช้ใน WWE ด้วย ซึ่งเรามองว่ามันก็ดีนะ ในเมื่อมันมีจุดเด่นอะไรมันก็หยิบเอามาใช้ได้นะครับก็เป็นตัวเลือกที่ดีเหมือนกัน และด้วยการที่ตอนนี้เนี่ย My Family Tree มันเปิดศึกไปทั่วเลยทุกคน คือแชมป์2เส้นนะครับทั้งแชมป์ US แล้วก็แชมป์ Tag Team ซึ่งไอ้แชมป์ US เนี่ยเซมิเซนได้ไปจากโซโลซูโควาส่วนแชมป์ Tag Team เนี่ยเขาก็ปูเรื่องกันไว้นานมากๆแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยก็ถึงเวลา action กันสักที เอาจริงๆมันก็น่าสนใจอยู่บ้างนะครับอยู่ที่ว่าเนื้อเรื่องหลังจากนี้เนี่ยมันจะมีความเข้มข้นแค่ไหน การ build up มันจะทำให้แก๊งไอ้ My Family Tree เนี่ยมีความแข็งแกร่งยังไงก็ต้องมารอดูกัน ว่ามันจะแข็งแกร่งเกินไปไหม หรือว่ามันจะออกมาโดนกระทืบเหมือนเดิม หรือว่ามันจะถูกบิวยังไงนะครับ เพราะว่าในสายตาของผมเนี่ยตอนนี้มันคือการ rebrand นะทุกคน ในมุมนึงเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าก่อนหน้านี้ครับไอ้กลุ่มของโซโลเนี่ยมันก็มีความแข็งแกร่งอยู่ระดับหนึ่งนะฮะแต่ว่าตัวของโซโลเนี่ยก็จะโดนกระทืบตรงนั้นตรงนี้แล้วก็แพ้ไปมันก็กลายเป็นกลุ่มเหมือนแบบกึ่งกึ่ง geeky อ่ะคือเหมือนจะเก่ง แต่ก็ไม่เก่งนึกออกไหมตอนนี้เนี่ยมันออกมาไล่กระทืบคน ซึ่งก็ดูว่ามันเหมือนกับการ rebrand นะครับด้วยการที่สมาชิกมันกลับมาครบแล้ว แล้วก็มีการสร้างจุดเด่นใหม่ขึ้นมา ยังมีการเปิดตัวด้วยการที่แบบรุมกระทืบคนจนเละเทะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าโอเค มันอาจจะอยู่ในช่วงของการ rebrand แล้วก็สร้างแรงกระตุ้นขึ้นมาใหม่ ก็ต้องรอดูกันว่าหลังจากนี้เนี่ยการ build up ของ My Family Tree มันจะเป็นยังไงนะครับ ส่วนในด้านของ Aleister Black ครับที่มีเมียออกมาช่วย ซึ่งก็เข้ากับวลีเดินตามเมียหมาไม่กัดนะครับเอาจริงๆเนี่ยเรามองว่า ด้วยการที่มันทำแบบนี้ทุกคนมันเลยทำให้ตัวตนของ Aleister Black เนี่ยไม่ชัดเจนฮะมันอยู่ตรงกลางอะนึกออกปะคือบางทีแบบ มันก็ดูน่าเชียร์บางทีแม่งก็ดูน่าโห่นึกออกปะอย่างการเอาเมียมาช่วยระหว่างปล้ำเนี่ยนักมวยปล้ำฝั่งดีเขาไม่ทำกันอยู่แล้ว มันก็เลยกลายเป็นว่าคนอ่ะไม่รู้จะเชียร์กับ Aleister Black ยังไงดี จะเชียร์ให้แม่งแบบเฮ้ยเฮให้สุด หรือว่าโห่ให้สุด คือกูก็ไม่รู้ว่าจะเชียร์หรือจะโห่ดี มันก็เลยอยู่ตรงกลางนะครับคนก็เลยไม่รู้ว่าจะเชียร์ยังไงดี ต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยมันมีนักมวยปล้ำที่เป็น tweener ค่อนข้างเยอะ คือแบบกูก็ไม่ได้ดีนะ กูก็ไม่ได้เลว กูเป็นกูแบบนี้แหละ อัดหมดไม่สนใครอยู่ข้างหน้าอะไรเงี้ย แต่ประเด็นก็คือว่าก่อนที่มันจะเป็นแบบนั้นได้อะคนดูจะต้องเข้าใจก่อนว่านักมวยปล้ำคนนั้นเป็นยังไงนะครับ คือ มันต้องเข้าใจก่อนว่าดีแล้วดียังไง แย่แล้วแย่ยังไง มาถึงจะมาอยู่ตรงกลาง พอมาอยู่ตรงกลางคนคนนี้เนี่ยมันเป็นยังไง ไอ้ tweener เนี่ยมันจะอยู่เหนือกว่าการเป็นนักมวยปล้ำที่แบบถูกแบ่งแยกอย่างชัดเจนนึกออกไหมในสายตาของผมคือแบบการที่คนจะเข้าใจว่าคุณเป็น tweener เนี่ยแม่งคือแบบ คนแม่งต้องเข้าใจก่อนทั้งฝั่งดีและฝั่งเลวของคุณถึงจะเข้าใจได้ว่าอ๋อสุดท้ายแล้วมึงเป็น tweener แต่แบ็กมันไม่ได้อยู่ในจุดนั้นนะครับอเลสเตอร์แบ็กมันไม่ได้มีความเป็นลูกผู้ชายแบบนักสู้จ๋าไปเลย กูสู้สุดใจขาดดิ้นในแบบของพระเอก หรือว่าเป็นตัวร้ายที่แบบเฮ้ยกูแม่ง โกงเอาชนะอย่างเดียวอะไรเงี้ยมันเลยกลายเป็นว่าสรุป Aleister Black คืออะไรกันแน่ในช่วงตรงกลางนะครับคือถ้าตัดชื่อออกไป Aleister Black แม่งมี character แบบไหนเราก็ยังไม่แน่ใจเลยนะครับเราก็เลยรู้สึกว่า ตำแหน่งของ Aleister Black มันอาจจะกลายเป็นแค่ตัวคั่นเวลาของคนอื่นเป็นหลักนึกออกปะแบบนึกอะไรไม่ออกมึงก็เอามาเจอกับ Aleister Black แบบต่อยกัน 2-3 แมตช์แล้วก็จบกันไปอะไรแบบนั้นอะซึ่งถามว่าน่าเสียดายไหมสำหรับผมในด้านของ Aleister Black ผมเฉยๆนะผมไม่ได้รู้สึกเสียดายอะไรนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เห็น skill ใหม่จริงๆของ Aleister Black หรือว่าการกระทำที่น่าสนใจสักเท่าไหร่มันก็ดูเป็นแบบอ่ะนักสู้ลึกลับลึกลับออกมาต่อยเตะแล้วก็จบกันนึกออกปะคือเรื่องมีแมตช์ที่ดีอ่ะผมก็ไม่เถียงหรอกนะแต่ว่าในด้านของความน่าสนใจเนี่ยเราก็ต้องดูกันต่อไปว่า Aleister Black มันจะสร้างความน่าสนใจของตัวเองได้แบบไหนนั่นเองนะครับอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับ SmackDown นะฮะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถ้าใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเอาไว้นะครับแล้วยังไงเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ